ละครเรื่อง ปิ้งม.ปลายแอบมีแฟน คุณแม่คะคุณแม่ ขอออกไป ร้าน กาแฟร้านคาเฟ่หน่อยได้ไหมคะ ได้เลยจ้ะลูกแต่อย่าไปมีความรักเล็กเขานะ ค่ะคุณแม่ ฉันไม่ให้มีความรักได้ไงอ่ะก็ฉันมีแฟนอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวฉัน ไปหาแฟนกันดี กว่า เมื่อไหร่น้ำใสจะมานะ รออยู่นี่ตั้งนานแล้วนะ โอ๊ยน้ำใสยังไม่มาอีก โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เรามาสักกันหรือเปล่าเนี่ย ต้องรีบไปแล้ว รีบวิ่งเลยเราสิ่งที่ผ่านมายังไม่ถึงเลยอะ ไปไปขอโทษนะที่น้ำใสมาช้า นี่น้ำใสรู้ไหมอะ ว่าผมอะรอตั้งนานเลยนะก็ขอโทษ ครั้งนี้ผมจะให้อภัยก็แล้วกันแต่ครั้งหน้าอย่าทำอีกละ ก็น้อยอ่ะแค่มาสายนิดๆหน่อยๆอ่ะ มาวันนี้ผมเลี้ยงไง ดีที่สุดเลยอ่ะแฟนเรา ขอบคุณนะที่เลี้ยง วันนี้กินอิ่มอร่อยมากเลยอ่ะไปกันกลับบ้าน อิ่มมาก อิ่มมากเลยไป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  กลับบ้าน ของใครเรื่องมันนะโอเค บาย บายนะ โอ้ยวิ่งแบบ นั้นถ้าฉันไปวิ่งแข่งกับใครอ่ะบอกไปเลยตกแชมป์แน่นอนนะครับ โอ้ย ไป ไปอ่ะ โอ้ย นี่ตัวคนแค่นิดเดียวเอง ตายอ่ะตาย โอ้ยมีอะไรหรือเปล่าลูกเปล่าค่ะคุณแม่ แค่มองบ้านหลังนั้นเฉยๆค่ะ เฮ้ย ไปค่ะคุณแม่ เข้าบ้านกันจะนะคะ วันนี้ น้ำใสง่วงนอนมากเลยค่ะคุณแม่ งั้นเหรอจ๊ะ อุ้ยวันนี้ทำไมง่วงนอนแปลกๆนะ โอ้ย แถมยังเครียดๆด้วยปวดท้องจัง น้ำใสจ้ะน้ำใสพี่มาหาจ้ะน้ำใสอยู่ไหนอ๋ออยู่บ้านหลังนู้นไง ต้องไปหาสิแล้วสวัสดีค่ะคุณแม่ของน้ำใสใช่ไหมคะ ใช่จ้ะใช่ น้ำใสเขาบอกเขาปวดหัว คือหนูชื่อมะนาวค่ะ หนูมาหาน้ำใสอะค่ะ ถ้าน้ำใสปวดหัว ไม่เป็นไรนะคะ น้ำใสปวดหัวแล้วเนี่ยทำไมปวดหัวด้วยล่ะ บ้านเขาก็ดีนะ พาไปหาหมอหน่อยก็ไม่ได้ โอ๊ย ไปไป ทำไมน้ำใสปวดหัวอย่างนั้นล่ะพี่ปาย เพื่อนหนูว่าปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว คือว่าอย่าบอกอะไรกับ แม่ของน้ำใสเลยนะ โอ้โหพี่ชายอะทำไม อย่าบอกอะไร ก็เพราะว่า พี่ทำน้ำใสท้อง ฮะ จริงดิ โอ้พี่อะ อย่าไปบอกคุณป้า เขาก็แล้วกันนะ อย่าไปบอกคุณแม่ของน้ำใสก็แล้วกันนะ ก็ได้ เอาตังค์ก่อนดีกว่า โอ้ย ตังค์เราก็มีไม่มากนักเท่าไหร่เนาะ ไม่น้ำใสขอโทษด้วยนะ ที่ ไม่ได้รับผิดชอบอะ เพราะว่าขอโทษด้วยนะ ที่ผมต้องโกหกคุณมันทุกวันเนี้ย เฮ้ย ดิ พี่ชายของเราทำน้ำใสเพื่อนเรา ท้อง เฮ้ย เอาจริงอะดิ โอ้ยต้อง โอ้ยไม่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  เราก็ต้องไปบอกคุณป้านี่ซะแล้ว พี่เราบอกห้ามบอกแต่เราจะบอก คุณป้าคะหนูมีเรื่องใหญ่แล้วค่ะ อะไรเหรอจ๊ะมะนาว ดูคุณป้าสิคะ เพื่อนหนูสิคะ มีอะไรเหรอจ๊ะมะนาวหน้าตื่นไปเลยจ๊ะเนี่ย ก็คืออะไรจ๊ะมะนาว คือปายค่ะ ปายที่คุณป้ารู้จักใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ คนนั้นน่ะ คุณป้าดูนิสัยเขาไม่ออกเลยนี่จ๊ะเนี่ย คือ ปายทำน้ำใสท้องค่ะ แล้วปายไม่รับผิดชอบด้วยค่ะ ปายพี่ชายหนูอะ อะไรกันนะ ต้องไปคุยให้รู้เรื่องหน่อยแล้วเนี่ย โลกตาแสบน้ำใสจ้ะน้ำใส น้ำใสจ้ะน้ำใส คุณแม่มีอะไรเนี่ย อะไรคะ คุณแม่ น้ำใส ลูกท้อง ลูกท้องเลยจ้ะ แม่ไปรู้เรื่องนี้ได้ไงคะ แม่ไปรู้ได้ไงเนี่ย แม่ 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 แม่รู้ความลับของหนูหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ใช่สิจ๊ะลูก แม่ต้องตีลูกให้เข็ดเลย วันนี้แม่คะ อุ๊ย ไม่เอาดีกว่า เราก็กลับบ้าน ไม่อยากจะดูที่เราต้องมาโดนตีอย่างนั้นนี่ เฮ้ย กลับบ้านเราดีกว่า นี่ไงบ้านเรา มันยายน้ำใสงั้นเนี่ย เลยไม่เบาเลยอะ โอ้ย 1 นาทีผ่านมา นี่นะคะแม่ หนูจะบอกความลับให้ฟัง หนูเป็นแฟนกับปายตั้งนานค่ะ ทุกวันนี้แม่ยอมหนูไหมคะ ยอมที่จะเลิก แม่ยอมหนูนะจ๊ะ วันนี้แม่จะยอมหนูให้หนูเป็นแฟนกับปายใช่ไหมคะแม่ ใครบอกจะให้แกเป็นแฟนกับปายนั่น อายกันนะ อย่าเตะอะไรนะคะคุณแม่ ฉันต้องเตะแก อ่ะ คุณแม่อย่าตีหนูเลยนะคะ